สวัสดีค่ะ PANTHERPARD วันนี้ขอนำเสนอน้ำมันเครื่อง Castrol ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องที่เราขายในศูนย์บริการของเรานะคะ Castrol เป็นน้ำมันเครื่องสัญชาติอังกฤษ ปีนี้อายุครบ 125 ปีแล้ว วันนี้ใบมาเปลี่ยนที่สาขาจันทบุรี ซึ่งเป็นสาขาที่มียอดขายน้ำมันเครื่องดีมาก ก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใบได้ใช้ตัว Engine Shampoo ทำความสะอาดเครื่องยนต์ก่อน โดยสามารถเทลงไปในน้ำมันเครื่องเก่าก่อนถ่ายออกได้เลย มีคุณสมบัติช่วยขจัดคราบโคลนตะกอนต่างๆ รักษาสมรรถนะของเครื่องยนต์ให้อยู่กับเราไปได้นานๆสำหรับน้ำมันเครื่องรอบนี้ใบได้ใช้ตัว Castrol Edge 5W40 เครื่องยนต์เบนซินแกลลอนทอง เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100%ตัวนี้เป็นตัวท็อปของแบรนด์เลยนะคะ ใช้กับเกรดรถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ที่ต้องการพลังในการหล่อลื่นสูงๆ และเหมาะมากๆกับรถที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ตรงเวลา อีกทั้งแบรนด์ยังเคลมด้วยว่าหากเปลี่ยนรุ่นนี้จะช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ในทุกๆวันด้วยนะ สุดท้ายนี้สนใจบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แวะมาหาเราที่ PANTHERPARD ได้เลยค่ะ